วันนี้จะให้ทุกท่านดูสิ่งที่ เอ่อ เป็นสิ่งที่ไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนนะครับผมสำหรับ สำหรับผมนะครับ เกิดมาไม่เคยเห็น เจ้า สัตว์น้ำสิ่งนี้นะครับ ซึ่ง เป็นสีที่แปลกประหลาดมากนะฮะ ซึ่งทุกท่านอาจจะเคยพบเห็นในตลาด เป็นสีดำหรือว่าสี สีปกตินะครับ แต่นี่เจ้า สัตว์น้ำตัวนี้ ที่เราเรียกว่าปลาเนี่ย มีสี ที่ แปลกนะครับผม อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ปลาดุกนะครับผม ปลาดุกตัวเป็นๆเลยนะครับ สี สีสีเป็น เหมือนเป็นเผือกหรือเปล่าสีเผือกสีทองก็ว่าได้นะ ครับ ครับผม ครับ ผมว่าจะไปปล่อยสระอยู่นะ ว่าจะเลี้ยงต่ออยู่ นะครับผมสวยนะ จะไปเลี้ยงนะ สวยด้วย โอเคครับแค่นี้นะครับผม